สวัสดีทุกคนด้วยผมอยู่ผม Tanisorn นะครับและนี่คือ Devil May Cry สี่ตอนที่สิบแปดแล้วครับ
I know this thing's a major cultural artifact,
เชื่อได้ว่าสิ่งนี้ทำให้ศูนย์รวมจิตใจนะ
but it's bad for the community.
แต่มันไม่ดีต่อชุมชนเว้ย อืม โอเค อืม โอ้โห มาถึงก็เดือดเลย อืม ศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านนะครับ ถูกตัดเป็นชิ้นแล้วตอนเนี้ย <laughs> อืม โคตรโหด ดาบยามาโตะเนี่ยแม่งฟันเป็นคลื่นดาบออกไปได้โหดมากอะ อ้าว The Savior ผู้ยิ่ง ใหญ่
You get it back?
ได้กลับมาไหม
That's one sword.
นี่ไง ดาบเล่มหนึ่ง
And one to go.
แล้วก็เหลืออีกหนึ่ง โอ้ทวิช
Need some company?
อยากได้คนช่วยไหม
Uh,
อื ม
I think you better help the others.
ฉันคิดว่าเธอไปช่วยคนอื่นดีกว่า
Try to get them as far away from here as possible.
อพยพ ผู้คนไปให้ไกลที่สุดเท่าที่เป็นไปได้
Got it.
โอเค ตอนนี้ไปเป็นหน้าที่ของพรี dante เอง <laughs> มา mission สิบแปดนะผม สู้กับ The Savior ผู้ยิ่งใหญ่ <laughs> เผชิญหน้ากับ The Savior นะฮะ เออ มาแล้วเว้ย คน dante ถือดาบแม่งคนละคนละสไตล์กับ vergil เลยอะ
Destroyed the hellgate.
แกทำลายประตูนรก
Yeah, it kinda tainted the view.
ใช่ ก็ มันวางวิวสวยๆนี่หว่า
So,
แล้ว
you ready to fight now or what?
อยากจะสู้ไหมหรืออะไรฮะ
You travel this far to fight me.
เจ้ามาไกลขนาดนี้เพื่อสู้กับข้าเนี่ยนะ
You could never touch the power of the Savior.
แกไม่มีทางแตะต้อง เซเวียผู้ทรงพลังคนนี้ได้หรอกนะ
Sounds like you're overcompensating.
แหมพูดเวอร์จังเลยมึง อีก อย่าง
Besides, I didn't want you to get creak in your head for looking down at me.
ฉันก็ ไม่ได้ยินอะไรมาหนัก คอเจ้านะนะตอนนี้
Silence!
หุบปากซะ
What would it take for you to alter your position?
รู้จุดยืนตัวเอง บ้าง
<laughs>
<laughs>
How about
เอาจนตายเลยเป็นไง
death?
อืม อืม โอ้ What the โอ้โหโคตรเท่ วู้
So, you ready to eat your words?
แล้ว อยากจะคืนคำหรือยัง อืม
Do as you wish.
แต่จะเซเวียได้ละ
Your attempts are futile.
ทำตามใจไปเถอะ ตอนที่เจ้ายังมีพลัง มุยุก <laughs> เดอะเซียเวียกู อืม นัดเดียวจอด <laughs>
Hmm.
กูรู้จะ ตายมันยิงนัดเดียวจอด
True form must be inside.
ร่างจริงแต่อยู่ข้างใน
Uh, looks like it's up to me to take care of Ugly Hair.
เดี๋ยวผมจะต้องจัดการใน ตัวเกียร์ด้วยซะละ จัดการตัวใหญ่นี่ <laughs> มา นี่คือ The Savior นะครับ เป็นรูปปั้นเทพ ในพลังปีศาจจะมีรูปปั้นเทพ โอเค แล้วได้ดาบยามาโตะมานะฮะ คือดาบของพี่ชาย dante เป็นกุญแจเปิดประตูนรกนะ แล้วก็เป็นกุญแจในการทำลายล้างด้วย ไป ก็มาดิวะ เซวงเซเวียอะไรเนี่ย Sister <laughs> อืมอ่ะค่อยกด โอเค โอ้ โดด โดด ไป เฮ้ย เฮ้ยหลบ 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 อืม เอายิงพวกตัวเองตายโง่ไอ้เหี้ยเซเวีย อืม อืม น็อกไปดิมึง เดอะเซเวียน็อกไปแล้วครับตอนนี้ อืม แตกหนึ่ง โอเค แตกสอง กูไปแล้วเดอะเซเวียเจอกัน เฮ้ย โอ้ โอ้ โอเค โอ้ โอเค จ่อจ่อเลยละกัน <laughs> นี่ สวัสดีครับไอ้อัศวินกระโปรงไหล แต่ดีไซน์มันเท่นะ เออ ดีไซน์เท่มากเลยอะ ชอบ แล้วนี่มางับกูอีกแล้ว เออ อืม แตกไปสาม ตีน โอเค กูไปแล้ว กูหลบ อืม เอามาทำไมเนี่ยอัศวิน มาเกะกะกูชิบหายเลย อืม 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 ตีพวกตัวเองตาย <laughs> มันลุกไปแล้ว อ๋อ แตกหมดแล้วนี่หว่า เฮ้ย อ๋อ ชิบหาย เอ้า มันลุกเร็วจังวะ อืม ลุกเร็วจัง อืม อืม วายวาย เดอะเซเวียแตกหนึ่ง เอา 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 เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ เอา มันอยู่บนมือด้วย เฮ้ย ลง อืม โอเค ปึ๊บ นี่ เดี๋ยวเจอนี่ ยิงบนหัวมัน <laughs> ใช้เป็นดอลลาร์บอลยิงหัวแตก นี่จบเลยมึงเป็นไง เดอะเซเวียกูหัวแตกไปแล้วตอนนี้ อุ้ย โอ้มันสวนว่ะ ก็มาดิครับ กันเต้กูแอครอนะ <laughs> เจอกันพี่ What the fuck ปล่อยมันยิงไป เฮ้ยอุ้ยมีด้วยไหม ไปอุ้ยเกือบแล้วกูเกือบแล้วกูเกือบแตกแล้วไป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  อยู่ตรงไหนวะ เราตีด้านขวาเนาะเอ้ยยิงไปแล้วนี่ เหลือเหลือเหลือจุดตรงไหนวะ ก็แตกหมดแล้วนี่หว่า สวัสดีพี่เฮ้ย อืมโอเค <laughs> กลางไม่ทัน มา ดึงกูไม่สู้เว้ยแต่เซเวียตัวมันใหญ่ โดดโอ้เกือบโดนแล้วกูเกือบโดนแล้วกู ใช่มันไล่ฟาดกูไปทั่วเลยอะ กูกลับมาที่เดิมมันเนี่ย ปึ๊บ โอ้ไม่โดนมาเกือบโดน ไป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  ผมไม่อยู่แล้ว โดดอุ้ยมันจะมันจะสับมือ โดด อ๋อมันกลับมาที่เดิมปะ อ๋อนี่ไงที่ตีนขวาเห็นแล้ว ตีนขวายังไม่ได้ยิง โอ้จะรอเอามันยังไงดีวะตรงนี้แล้วกัน อืม ว้าวขึ้นมาบนมือเฉยกู สวัสดีครับเดอะเซเวียผู้ยิ่งใหญ่ ตีนขวา ตีนขวามันตีนขวา เดี๋ยวตีนขวานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูกัน อะไรวะ อ่าชิบหายแล้วตัน วู้ วู้ ว้ายิงไม่โดนกระจอกเลยเซเวียพลังใหญ่โตยิงได้แค่นี้ ทำไงมันน็อกวะ นี่ไงมึงเดอะเซเวียน็อกหนึ่ง อืมอืม อืมอืมนี่ไงน็อกแล้วเออตีมือให้น็อกแล้วก็ลงมายิงตีนขวา นะ อืมแตกหมด โอ้โหท่าลุกแม่งมีแบบ แรงลุกเลยนะ อ๋อเฮียอะไรดิเฮียจริง เฮ้ยอันนี้เฮียจริงอันนี้เฮียจริง มันเริ่มท่าใหญ่แล้วมันโมโหแล้วอืมเอาชิบหาย อืม มา <laughs> ใส่กิวกาเมสแล้วถึงลูกซอง <laughs> โคตรเท่ มา เมื่อกี้คือเราปลดเออเหมือนปลดจุดอ่อนมันออกนะ อันนี้ก็หมดตัวละ อันนี้ก็คือร่างจริงๆของมันไปสู้จริงๆแล้วเนี่ย จะโดนไหมวะ จะโดนไหม โอเคไม่โดน น่าเล่นมุกนี้สวยดิ ต่อยกระบาลสักทีไปจะซีเวีย <laughs> ตบกระบาลเทพว่ะ น็อกเลยมึง <laughs> วิ่ ฮัลโหลมาสักทีมา อืมอืมอืม อืมอืมอีกหมัดหนึ่งไหม อืม <laughs> ไม่แตกว่ะ ตายแล้วเว้ย สวัสดีครับท่านเซเวียผู้ยิ่งใหญ่ <laughs> เฮ้ยเหี้ยไอ้นี่อู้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 รอดได้ไงวะ หายแล้วพี่อยู่ไหมล่ะ เล่นมุกเดิมป่ะพี่ ไม่เล่นว่ะพี่พายละ อุ๊ยบล็อกได้มั้ง อืม มาดิ อืมบล็อกบล็อกได้มั้ง <laughs> โอเคเราได้ตาย Dark Slayer มาแล้วนะแต่ว่าไม่ใช้เกือบโดนแล้วกู เฮีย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 เฮ้ยเกือบแล้วกูนิดเดียว เฮ้ยพุ่ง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  เล่นมุกเดิมป่ะ ยังไม่เล่นว่ะ อืมอืมอืม อืม อืมมาดิบล็อก บล็อกได้มั้งบล็อกไม่ได้โดนกระทืบกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูเด้งกลับไปละเจอกันไอ้หนุ่ม อืมบล็อกได้ว่ะอันนี้บล็อกได้ว่ะ ไม่ไม่โดนว่ะโทษที นะกูว่ากลับอยู่แค่นั้นแหละ อ๋อบล็อกไม่ได้นั่นแหละ แล้วกูไปอื่นก็ได้วะแม่ง เอากลับมาทุบกูจะนั่นนะ <laughs> เปลี่ยนที่ก็ได้ โอ้โหเหี้ยเลยเล่นเหี้ยอะไรไม่เล่นเล่นท่าใหญ่ เอามากูยืนรอเลยอะ อันนี้ไม่น่าถึงเรานะเพราะว่ามันอยู่ฝั่งนู้นนะนะแต่ที่ดูดูแล้ว ก็กูก็รอแล้วอะ มาเร็วมาเร็วมาเร็วเออนั่นแหละมา เซเวียเอ้ยเชี่ย เฮ้ย อืม อืม ไอ้เหี้ยต่อยไม่น็อกว่ะชิบหายละ ปึ๊บ โอ้ยรอดอยู่รอดอยู่ เอาไอ้นี่พังมาแล้ว มาแล้วมาเปลี่ยนที่กัน เปลี่ยนสถานที่สู้ดีกว่าเดี๋ยวซีเวีย มาแล้วอุ้ยโอ้บิโดเฮ้ยไม่ขึ้นวะอืมโอเคขึ้นละ มาตรงนี้ก็ได้มา ได้ป่าวะไม่ได้เฮ้ยโอ้ยเหี้ยโดน เต็มเลยกู จะตายวะเนี่ย <laughs> จะตายไว้บอสตัวนี้เนี่ยนะ <laughs> เอาจริงดิ อุ้ยรอดอยู่รอดอยู่เกือบแล้วกู เฮ้ย ที่เฮ้ยไม่ใช่พื้นที่ไม่สร้าง โอ้อะไรเนี่ย ยิงกันดีกว่า โอ้ที่แม่งพังว่ะที่ผ่านแล้วรอมันสร้างอ่ะ เฮ้ยฮัลโหลไม่สร้างหน่อยเหรอวะ อืม อืมบอกได้อยู่ อืม เดี๋ยวไปเรียนดีกว่า เอา Dark Slayer รู้สึกที่มันจะไม่ spawn นะฮะตอนนี้ บ๊ายบายเลยเฮ้ยเฮ้ย อุ๊ยบล็อกแตกไม่เป็นไรถือว่ายังเลือดไม่ลด อืมบล็อกบล็อกได้บล็อกได้มา มามามาแล้ว บล็อกได้มั้ง <laughs> ได้ก็บ้าละ โอเคอุ้ยเกือบแล้วกูอืม เมื่อกี้อดต่อยต่อยผิดไปหน่อยถ้าต่อยถูกมันน็อกไปแล้วแหละ อ่าฝัก เล่นลูกเล่นลูกเล่นนี่กันนะเป็นท่าใหญ่ กูก็อยู่ตรงนี้อ่ะ มาเร็วมาเร็วมาเร็วต่อยต่อยล้อเนี่ยอืมอยากโดนอยากน็อกอีกสักหมัดหนึ่ง อืมมาเล่นแล้วมา หัวมาละมึงอืมน็อกไปดีแม่งกูรอจังหวะนี้แหละ จบแล้วเดอะเซเวียมาได้แค่นั้นแหละ อืมมาได้แค่นี้มึงอ่ะหมัดเดียวแตก อืมแทงยามาโตะไป แม้แต่พลังของยามาโตะก็ไม่สามารถโจมตีเดอะเซเวียได้ กูไม่รู้กูถอยก่อน
If the exterior is solid,
ถ้ามันนานนะแล้วก็ ยิงไป อืม ปักโอ้โหปักเข้าไปเลยปักด้วยกระสุนปืนยิงโคตรแม่น
Then you gotta take it out from the inside.
มันก็ต้องเอาจากออกจากข้างใน เจ็บดิมึงเจ็บอืม ไม่ แกทำอะไรลงไป
Time to wake up, kid!
เดี๋ยวเราตื่นแล้วเว้ย หนู
You're missing out on all the fun!
แต่ก็บ้ากันสนุกหมดแล้ว
Nero!
ตื่นได้แล้วเว้ย nero ตื่นนะ <laughs> เฮ้ย โอ้ย ตัวเมนกูกลับมาแล้ว ตัวที่กูเล่นดีที่สุดในซีรีส์ dmc กลับมาแล้ว โอ้ อืม โอ้ ว้าว หายไปตั้งกี่ตอนวะ หลายตอนอยู่เหมือนกันนะ <laughs> กลับมาแล้ว จัดการเลย หนู
An opportunity to save the world doesn't happen every day, you know.
โอกาส ที่ช่วยโลกมันมี ทุกวันนะเว้ย รู้เปล่า
Savor it.
ช่วยซะ ช่วยโลกใบนี้ไว้
This I will savor.
เออ กูจะช่วยเอง <laughs> โอ้
Let's clean up this mess.
ไปจัดการเรื่องนี้กัน วู้จบแล้วผม nero กลับมาแล้วอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมเจอกันตอนหน้าครับ บ๊ายบาย สำหรับใครที่ชื่นชอบในผลงานของผมนะครับ ก็สามารถกดติดตามช่องผมไว้ได้นะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่จากทางช่องผมนะครับ แล้วก็ผมก็จะพยายามทำคลิปที่มีสาระบ้างมีข้อมูลนะครับ แล้วก็สนุกเอามันนะครับ ให้อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย